โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อุ๊ย อาลี น้อง
น่าจะไม่มีครับพี่ตอมเพราะว่าคนมีน่าจะไม่อยู่ครับตอนนี้
เดว
โอเค
ต่อเลยครับสภา
เรื่องไอ้เรื่องเมื่อกี้ก็ได้ครับที่
อะไรนะ
ว่าสมควรยังไงครับ
เจออาลีค่ะ
เต็มเลยแก๊งเหี้ย
ที่ไหนครับ
อยากตีหรือสิบล้าน
นั่นน่ะ
สอง
ที่ใส่หมวกมะเขือเทศนะคะสีแดง
สี่ค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับมากี่ไฟเดียว
ไม่พาไปหาไหมครับอยากตบไหม
อาจจะโดนเขาตบนะคะเขาอยู่สองคนนู่นน่ะตรงนู่นน่ะเห็นไหมคะ
เห็นครับงั้นอยู่นี่ดีกว่า
แล้วพี่แทนลองพาไปหน่อยสิคะ น้องเดวอยากทักทายค่ะ
เป็นเดิมพันครับ
ไม่ใช่ข้างหลังนู่นน่ะ
ข้างหลัง
อืมข้างหลัง ตรงไปตรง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 อีก ตรงตรงนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ห่าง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 
ค่ะ
ห่างห่าง
เป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
อ้าว
มาทักทายเฉยๆไงคะ
เดินเองไม่เป็นหรอ
เดินเป็นค่ะ แต่ไม่อยากเดิน
หาให้บ้างดิอยากเดินไม่เป็นบ้าง อยากเดินไม่เป็นบ้างอ่ะ
อืม พี่แทนคะ
ครับ
ถ้าอุ้มตรงนั้นหนักมาอุ้มตรงนี้ก็ได้นะ
โห อยากอุ้มไหมคะพี่แทน
ไม่ว่างครับมือไม่ว่าง
อยากครับ
เขาบอกว่ามือไม่ว่างอ่ะ
อ๋อ อุ้มลิงอยู่อ่ะดิ
พี่ยอมก็หายากหน่อยนะคะ
โซฟอส
หาแบบเดียวก็ได้แล้วไม่คิดมาก
คนที่คู่กับพี่ยอมก็คงจะยากหน่อยค่ะ
ไม่น่ายากนะ
ยังอีก
กูว่าแล้วรีบออกมาเพื่อนเขาก็เล่นกัน
เขาเล่นลูกกันสนุกสนาน
เกลก็มานี่เลยดิ
สวัสดีค่ะพี่แบ
โอ้โห
สวัสดีกองไว้ตรงนั้นน่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าสวัสดีพี่แบมด้วยอ่ะ
ทำไมเหรอคะพี่ยอม
พี่ไม่เคยเห็น
แล้วก็มาสวัสดีพี่แบมพี่ยอมปกติไงคะ
ปกติไม่เคยปกติไม่เคยปกติไม่เคย
จะอ้วกไงเกล
เบื่อมึง
เป็นอะไรคะ
สักทีได้ปะ
พี่แบมแพ้ท้องแทน แทนพี่พี่หยินเหรอ
อุ๊ย
ต้องบอกให้มันต้องให้กูบอกเลยดิไวเลยดิ
หล่อคู่เลย
แม่งขึ้นขึ้นลงลง
โอ้แก่
พี่แท
ไหม
น
ครับ
ห้ามดูค่ะ ห้ามมอง
โอเคครับ
มันถอดรองเท้ายังไงนะคะ
ถอดตรงนี้
ก็ได้แหม
คงไม่หายครับ
ปล่อยก่อนก็ได้
แหมพี่ยอมก็สวยนะคะ ใครโทรมา
ฮัลโหล
ไม่
อยู่ไหน
เสียงที่สิบแปด
อยู่สภาเนี่ยมาสิมาสิทำไมเหรอ
พี่ยอมเป็นอย่างนี้เหรอคะเนี่ยเพิ่งรู้
อ๋อปกติหลายเสียง
โอเคค่ะ
เกลก็น่าจะชินแล้วนะทำเป็นมาไม่ชิน
ไม่ชินค่ะ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ใครมาหาเหรอคะ
แฟนใหม่
มีแฟนใหม่แล้วเหรอคะ
นี่นี่นี่
คนไหนอีกล่ะคะเนี่ย
เอ้า
น้องเดวอยากรู้จักจังเลยค่ะ
นี่ไงคนนี้
ไหนคะ
คนนี้
ไหน
ไม่ต้องรู้จักหรอก
คนนี้เหรอคะ
พี่คะ
เขาไม่สนใจด้วยซ้
เขาไม่คุยด้วย
ตายหมดใช่ไหม
ำนี่เหรอคะพี่ยอม
เขาไม่คุยด้วย
คนนี้เหรอ
ใช่ใครไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนแทนถอดถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมเพื่อน
แทนหล่อจัดเลยมีมีสาวเกาะอะ
ถอดถอดรองเท้าถอดเสื้อให้หน่อยดิมันมันน่าเกลียด
อิจฉา อยากโดนเกาะแบบนี้บ้างจัง
พี่
นี่ชื่ออะไรครับชื่อเกลเหรอ
พี่ ฮะ
เห็นเพื่อนผมพูดถึง
คะสวัสดี
ชื่อเกลเหรอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แทนพูดถึงหนูด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ บอกว่าแล้วผมถามว่าเวลาไอ้ดึกๆอะแทนมันหายไปไหนมันบอกว่ามันไปอยู่กับเพื่อนมาเพื่อนชื่อเกล
บ้าอยู่กับคนไอ้นี่คนคุยพูดดีๆเนี่ยเออ
สรุปคนคุยหรือเพื่อนนะ
ไอ้มันบอกผมแค่นี้ไงผมไม่รู้ไง
ไม่ชัดเจน
เพื่อนที่ไหนเกาะเป็นลิงขนาดนี้
ก็เป็นลิงจริง ๆ นะ
คิดเหมือนกันครับ คิดเหมือนกันครับพี่บัตร
ลิงจริงๆนะ
กูนึกว่าใครเอากาวติดไว้ไอ้เหี้ย
คิดคิดเหมือนกัน
เกลขอล้านหนึ่งเกล
ฮะค่าอะไร
ขอล้านหนึ่งได้ไหมล่ะ
อยู่ๆมาขอ เมื่อกี้ยังว่าเร็วอยู่เลย
เกลสวยน่ารักว้าว beautiful
ว้าว standard beautiful
เออเว้ย
สวยเซ็กซี่
เขามีประกวดเดือนดาวเดือนเลิฟทาวปะ
ตอนนี้ก็ชมอย่างนี้แหละค่ะพอให้ตังไปหนูก็ด่าเหมือนเดิม
เอ้าเกลไม่เชื่อใจพี่กับออมเหรอ
โถู
เกลให้ให้ไปเถอะสงสารมันมันกว่าจะได้แต่ละวันน่ะมัน
สองสามแปดแปดเกล
ไอ้แม่มันก็น่ารัก
สองสามแปดแปด
แต่มันก็น่ารักมันก็อยากมีเงินใช้ละมั้ง
เดี๋ยวจะดูแป๊บจะมีตังค์ไหม
หรือว่าพี่
แสนหนึ่งก็ให้มันไปเถอะ
เลยอะ
แสนหนึ่งเองแสนหนึ่งอะ
พี่แบมมีปืนนะที่นี่เลยไม่มีอะไรเลยพี่
แล้วหัวส้มพี่หัวส้มจะถ่ายแทนเกลไหมล่ะถ้าเห็นอุ้มกันก็น่าจะเลี้ยงกันได้มั้ง
แบมาขอ เขาจะเลี้ยงแต่เร็วไง
อย่าให้เห็นอยู่ที่นั่นนะกูจะขุดหลุมฝังศพมึงเอง
อุ๊ยพูดตรงนี้เลยเหรอไม่เก็บไว้ในใจล่ะ
เขาก็ อุ้ยโทษโทษ
ดูสิคะ
เขาปกป้องอีเกลไม่ได้เนี่ย ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ฉันก็ไม่ได้ชอบมันหรอกแต่ฉันก็แซงไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องไปทำตอบอะไรหรอก
เขาหายไปไหน
ต้องไปตอบ
ไปรถสี่ไปรถสี่
เอาไว้บอกว่า
ทำไมอ่ะ
อีแก่เข้ามาเป็นด้วยเหรอพิมพ์เนี่ย
เขามีกี่คน
กล้าปะ
ไม่อ่ะ
ทุย
แม่
เจ๋ง
นิสัยไม่ดีว่ามามี
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวแม่แกจะโดนฉันถอนงอกด้วยแหละ
ฟ้องมีแน่
ไปฟ้องเลยเขาเชื่อแกตายแหละ
กลัวจังกลัวมีจัง
อ๋อ ที่บอกว่าจะหายไปไปนู่นไปนี่ก็คือมาอยู่แฟตอยู่นี่เหรอ
ตอนแรกบอกว่าขอมาเล่น airdrop แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาตีหนึ่งตอนนี้จะตีสองแล้วยังไม่มาจนเขาเลิกเล่นกันละตามมันแหละมา
สวัสดีค่ะพี่คิตตัน
หวัดดีอีกแล้วทุกทีไม่หวัด
มีใครจะมาอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วมั้งคะพี่แทน อยู่ๆก็มากันเนาะ
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมครับ คิดว่าจะวน
น่าจะหมดแล้วค่ะ
คิดว่าจะวนจนครบ
อยากอยู่ข้างซ้ายบ้างอุ้มได้ไหมอ่ะ
โห
ปกติถนัดขวาครับอุ้มขวาได้อย่างเดียว
ระวังมันเอียงนะขวามันหนัก ถ้าอยากให้ balance ก็ต้องฝั่งซ้ายบ้างมันจะได้สมดุล ถูกไหมล่ะ
มันมันก็ถูกครับแต่ว่าเหมือนเป็นง่อยเลยครับวันเนี้ยอุ้มได้แค่ฝั่งขวา
นั่นแหละ
กำลังรออยู่เลย
ก็เดี๋ยวให้เกลดูแลเพราะว่าเกลก็พิการ เดินไม่ได้อีกคนนึงก็ไม่สมประกอบ
ตอน
ก็ยังดีที่ดูแลกันดีกว่าไม่มีใครดูแล
หนักขวา
เดี๋ยวผมเอารถ
เออเอออุ้มไหนดี
ชายบวกไหมครับได้ร้านไหมครับ
อุ้มลูกดีกว่า
บวกสองครับ
สองบวกสอง
อีแก่ไปไหนอ่ะ
พี่แทนมีมีโฮมเมดแล้วเหรอคะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
น่าใช่ครับ